ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกะบับไก่ชีสพ่นไฟนะครับรังสิตสาขาเกษตรนวมินทร์วันนี้มากับเพื่อนต้อยสุดสวยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนกันนะคะวันนี้ต้อยมีร้านแนะนำเพื่อนแม็กนะคะว่าวันนี้เราจะมากินกะบับพ่นไฟ
เพื่อน ครับผมได้ข่าวว่าอร่อยมาก
นะคะพร้อมด้วยชีสอร่อยนะคะ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จะสั่งอะไรกันบ้างเพื่อน
ว่าเรา อะไรโอเคได้เลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
โอเคครับ ครับผม
ค่ะเดี๋ยววันนี้
น่าทานมาก
ให้คุณต้อยและคุณแม็กลองชิมดูนะคะว่าอาหารและรสชาติของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะทีละตัวเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราทานเลยนะแม็กเราทานเลย
ค่ะ
ครับผม
เราทานเลย แม็กเนี่ย Pizza นะแล้วก็เนี่ยที่ติดใจนี่เลยแก
อ๋อ
ซอสพริกที่เป็นสูตรของทางร้าน
อ่า
อร่อยมากเลยแกต้องลองนะเนี่ยชอบคนที่ชอบเผ็ดราดไปนิดนึงอ่ะไปลองดูเพื่อน แล้วก็ทานจริงๆก็คือตัดก็ได้นะคะเนี่ย
อืม
ตัดทานอย่างนี้นะคะ
ดูนะครับ Pizza อร่อยอร่อย จะกินคำเดียวเลยนะครับ แน่นมากครับขอบอก
กะบับไก่ชีสอันนี้มันเป็นไส้ไก่แล้วก็ทูน่า mix กันจริงๆมันมีหลายหน้ามากเลยนะคะเนี่ยตัวนี้มันจะมีไก่มีชีสมีไก่มีทูน่ามี ปูอัดมีไข่กุ้งนะคะอันนี้ก็ชิมเลยกินเลยฉันกินตลอดนะอร่อยมากจัดเลยเพื่อน
ได้เพื่อน อ่า
โอเค เป็นไงเพื่อน
เนื้อแน่น
นุ่ม
นุ่ม
ชุ่มชีส
ชุ่ม ใช่ชีสหวานนะ
ใช่ไหมใช่แก
ฉันชอบรสนี้เลย
ชิ้นเดียวเนี่ยอันนี้ชิ้นนี้น่าจะ80 บาทเองอ่ะ
ปัจจุบันเหรอ
ใช่
นึกว่า 100 กว่าบาท
กินอันนี้เดียวก็อิ่มละ
ได้ไปทั้งวันแล้วเนี่ย
แล้วก็มันก็ดีกับสุขภาพนะ
อืมอืม
ใช่ใช่เพราะว่าเป็นอกไก่
ครับ
ธรรมดา ตอนนี้แกมาหมดแล้ว
ขอบคุณสำหรับวันนี้มากๆนะ ไว้แวะมาพบกันใหม่ได้ที่กะบับไก่ชีสพ่นไฟรังสิตสาขาเกษตรนวมินทร์ by สองพี่น้อง ไว้มาอุดหนุนกันเยอะๆนะ